สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำหัวแก้วนะคะทุกคนหรือว่าท่อนล่างเนี่ยจะเป็นคนปกติธรรมดาใส่เสื้อผ้าสีสันธรรมดานะคะทุกคน แต่ว่าส่วนคอหัวผมต่างๆกิ๊บต่างๆเนี่ยจะเป็นสีใสเป็นสีแก้วนะคะทุกคน การทำบั๊กนี้เนี่ยก็คือทำง่ายๆนะคะทุกคนเพียงแค่ไม่ถึงสองนาทีก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อ่ะก็ให้เราเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดมาที่เมนูซ้ายบน ต่อมากดมาที่ Chara Edit Item Edit นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะทุกคนนิดนึง กดมาที่ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงข้างๆ Color เนาะ ให้เรากดมาที่คำว่า Glass นะคะ หรือว่าสีแก้วนะคะทุกคน ที่จะเป็นฟ้าอ่อนแบบนี้ ตอนนี้ทั้งตัวเราจะเป็นสีแก้วแบบเหมือนวิชาล่องหนเนาะทุกคน ใครที่ชอบวิชาล่องหนทั้งตัวแบบนี้ก็ทำได้เลยนะ แต่ใครจะทำแค่หัวเนี่ยให้มาเปลี่ยนชุดที่ตู้เสื้อผ้า เปลี่ยนเป็นชุดที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะทุกคน อ่ะเห็นไหมนี่ชุดนักเรียนชุดอะไรต่างๆ อ๋อมันคอจะเป็นสีปกติเนาะ แต่ว่าส่วนหน้าสีผมคลิปอะไรที่เราใส่มาเนี่ย จะเป็นสีแก้วสีใสแบบนี้เลยนะคะทุกคนเห็นไหม ใครที่อยากจะทำเป็นสีชมพูอื่นเนี่ยก็สามารถกดไปที่ Color ได้เลยเนาะ จะเป็นแก้วสีชมพูต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนแป้งก็ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แป้งไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย